ดอยคำคำว่ารัก เพื่อสุขภาพ ตราดอยคำผลิตภัณฑ์โครงการหลวง จากน้ำมันทุยน้ำมะเขือเทศ 100% จากธรรมชาติปริมาณสุทธิ 200 มิลลิลิตร เย่ มีวิตามิน A สูงติดนิ้ว มีคอลลาเจน แล้วก็ไลโคปีนนะท่านผู้ชม ก็ โดนท้านะ นี่มาถ่ายชั้นล่างไม่ได้ถ่ายห้องนอนเนี่ย นะโอเค ก็ กล้องมัน iPad ไม่ใช่กล้อง มันสั่นๆนะท่านผู้ชมอ่ะก็ให้ดูไว้นี่ก็คือดอยคำนะที่โดนท้านะมาจาก อะไรอะ ใครนะ คุณนะคุณ ทุยคุณพี่ไอซ์เนี่ยไอซี่ซีโลนนะโอเคนะใจนะอ่ะก็มีหลอดมาให้ทุกมันก็ต้องมีอยู่แล้วนะแล้วก็แกะหลอดออกมาก่อนที่จะกินนะ ข้อมูลโภชนาการนะโห เขาว่าไอเนี้ยนะ รสชาติมันนั่นนะไอ้นั่นมันคืออะไรเล่า มันอร่อยนะอร่อยอะ เดี๋ยวลองนะไม่ลองก็ไม่รู้นะเข้าใจนะ จากแนวพระราชดำรินะอ่ะ ไม่ติดกล้อง what the fuck นี่ นะ เอาให้เห็นกันชัดๆมันชัดไหมมันชัดไหม อ่ะ โอเคนะนี่นะ ก็จะ ให้สดๆกันเลยนะนี่ tomato juice นะฮะ ธรรมชาตินะฮะโอเค ไม่ได้นะอันงั้นเอาไปว่าเราจะเจาะมันสดๆตรงนี้เลยนะฮะโอเคนะอันนี้ถ่ายใน iPad นะเดี๋ยวดูกระปุกออมสินไม่ต้องไปสนใจมันนะ เข้าใจตรงกันนะ งั้นย้าย ไว้ตรงนี้นะฮะโอเค จัดไป what the fuck what the fuck โอเคนะฮะเราจะตั้งกล้อง เราจะตั้ง เราหาอะไรคะหมด ใช้อะไรตั้งใช้หนังสือตั้งอ่ะหนังสือ หนังสืออะไรไม่รู้หนังสือคอมตั้งนะอ่ะเราจะทำการเจาะแล้วนะฮะโอเคเจาะ ลืมรสมันสดใหม่นะฮะ แล้ว เราก็จะกินกัน เราต้องเขาบอกว่าต้องกินให้หมดด้วยใช่ไหม challenge เนี้ย งั้นก็ จัดไป เดี๋ยว น้ำ ต้องกินให้หมด อีกสักคำแล้วกัน อยากให้มาลองกินจริงอ่ะ น้ำผักเพื่อสุขภาพ ดี งั้นลองอ่ะ ทำใจอ่ะ <coughs> เอาแบบ เขาบอกกินให้หมดใช่ไหม ไอ้นี่นะเดี๋ยวให้ดูว่าเจาะกันไปนะกินเข้าไปแล้วนี่ นี่ นี่ เวลานี้กินหมดไม่ได้แล้วไม่ไหวแล้ว มันแบบ มัน อีกสักคำแล้วกันนะโอ้โห รสชาติมันหอมหวานทุยแบบ What the fuck สำหรับดอยคำน้ำมะเขือเทศนะฮะ น้ำผักเพื่อสุขภาพนะฮะของ มีของในหลวงนะผลิตภัณฑ์โครงการหลวงนะเคนะก็ ลองไปชิมนะแนะนำนะมันแบบ รสชาติทุกคนต้องลองนะ นะ ก็มาดูกันนะคะ ว่าที่จะท้าต่อคือกินไปแค่เนี้ย เดี๋ยวค่อยไปกินต่อนะโอเคนะก็คนที่จะขอท้านะ <coughs> อันดับแรกนะไป คิดก่อน ก็จะเขียนชื่อนะไว้ใต้คลิปนะฮะแล้วในเฟซเนี่ยใครโดนแท็กไปก็ถือว่า โชคดีไปนะโดนกินนั่นเองนะโอเคนะ <coughs> เดี๋ยวจะไปกินให้หมดเลยนะสำหรับ ดอยคำคำว่าคำ ดอยคำคำว่ารัก ผมก็จะเอาไปกินให้หมดนะฮะอ่ะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านั้นก็คลิปพิเศษนิดนึงนะอันนี้มันถ่ายในนี้ได้นะโอเคแล้วบายแล้วโอ้ยลาก่อยดอยครับเราชาติหน้าคงไม่เจอนี่นะบาย ดอยคำคำว่ารัก
But when we stop making fires, we get.